เลยถอดทั้งตัวเลยก็ได้ก็คือยังไง ถอดดึงขึ้นเลยก็ได้ครับผม
โอเค
เดี๋ยวลองดูกัน
ฟัง
โอ้รอยสัก จีนด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่มูด้วยไงนะเนี่ย
สายมูด้วยอ่าถ้าถ้าถือกล้องหน่อยเดี๋ยวต้องให้ดี อันนี้เป็นรอยรอยรอยสักยักษ์นะครับอันนี้ฝรั่งชาวต่างชาติมาสักแล้ว อันนี้อยู่สวีเดนหรืออะไรจำไม่ได้ละ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตสวิตเซอร์แลนด์
สวิตค่ะสวิสอืม
สวิตเซอร์แลนด์ โอเคครับเราพูดไทยได้ด้วยอันนี้รอยสักที่สำนักวิมานอสูรนะครับ สักโดยอาจารย์หนุ่มนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะปลุกเดี๋ยวจะปลุกให้เดี๋ยวเราตามเข้าไปปลุกกันเลยดีกว่าว่ายังไงนี่ก็ดูรอยสักนะครับอันนี้เป็นคนต่างประเทศนะครับชาวต่างชาติดูดูดูรอยสักอันนี้ก็มวยไทยเป็นเป็น คือเป็นคนที่ชอบ มวยไทยวันนี้พระด้วย ครูมวยครูมวย สวยนะ สวยอยู่ดูด้านหลังนี่ก็จะสักเป็นนะคะหนุมานหนุมานหนุมานเลย อันนี้ หนุมานสัก ของเรา อันนี้หนุมาน หนึ่งสองสามสี่ห้าแถว อันนี้คือ เต็มตัวเลยครับอันนี้เต็มตัวเต็มตัวเลยอันนี้สวย นี้เราไม่ต้องตัดนะเดี๋ยวไปเป่าเป่าข้างในไปขึ้นห้องในดีกว่า อยู่ อยู่อ่ะ มา
ให้เขาถอดเสื้อไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวเป่า เดี๋ยวเป่า เราเป่า
ต้องใส่ในห้องแม่งกล้องมาถ้าไม่ใส่แม่งมัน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 ไม่ดัง
เสียงมันใช่อ่ะอาจารย์
ใช่เสียงเสียงมันก้องก้องเดี๋ยวเปิดอะไรนี่เปิด เอาใส่เลยถือก็ได้ ดูซิเสียงดัง เปิดดูว่าดัง เดี๋ยวถอดแว่นก่อน เอามาเป่าก่อนเป่าก่อนเป่า โอเค ไฟเปิดไฟเปิดไฟให้หมดเลยพี่เปีย แสงอันนี้ ไหว้สวยดูไหว้แหม คนไทยอายเลยผมยังอายเลยไหว้สวยมากเลย คนไทยอายเลยนั่นหรอ ฮะไปวัดบ่อยนี่นับถือพุทธแล้วเหรอ ดังไหมเสียงดังไหม
เขาไม่เขาไม่ถือศาสนาคริสต์กับคาทอลิก
อ๋อผมผมผมนับถือนับถือศาสนาเลยเอาเอาเหล้ามาก่อนเลย วิสกี้ไอ้บาลันดีบาลันดีโอเค I like I like I like บาลันดี I like บาลันดี โอเค water อ่ากูได้แค่นี้เตรียมพร้อมก่อน อ้าวมาเดี๋ยวเป่าให้มาเข้ามาเลย come on come on นั่งบอกนั่งขัดสมาธิ
นมันไปคุยคน
นี่นั่งครับโอเค แหมอ่ะ มาใกล้ๆนะเดี๋ยวก่อนเอาเหล้าเอาอันนี้เหล้าใช่ไหม โอเคมาอันนี้รอยสักนะครับอันนี้ ดังเสียง อันนี้เป็นกำไรเศรษฐีนะครับชาวต่างชาติสวิตเซอร์แลนด์เจ้าของค่ายมวยที่สวิตมาสักเอง รักกันมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีโอ้โหลูกอายุเท่าไหร่แล้วอะ
อ่าสี่สิบห้า
เป็นคนจังหวัดอะไร
ขอนแก่นจ้ะ
ขอนแก่นลูกสี่ห้าแล้วเหรอ
อายุ
อ๋ออายุสี่ห้าตกใจลูกสี่ห้า ไม่อายุสี่ห้า
สาว ลูกชายยี่สิบแปด
ลูกชายยี่สิบแปดหล่อไหมลูกชาย
อ่าก็ได้ใช้ได้จ้ะ
ได้นะ
ลูกสาวยี่สิบเอ็ดย่างแล้วก็ยี่สิบย่าง
อ่ะ พนมมือ close your eye come on come on
เอาแค่เสือ
close close your eye
เอาแค่เสือ นี่แหละ
อิติปิโสภควายมะสนุทเวสนุมาสนุนโมสุโต อิติปิโสโนจตุมหายะกัมตะวะตะเวสโส ตะเวสโสอิสเจพุทธนีมะตะโจกัมพุทธพุทธตะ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 ขยะมันสาวเจ้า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 เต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 อันนี้คือหลักการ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 เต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  อาจารย์ทันทีละเจริญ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 กำไรเจริญเจริญเจริญเทวะเจริญเจริญสาเจริญวันนี้เราจะศาสตร์เป็นเป็นไรเทวะจากสาธารณะเราจะปริตันสันตินันอันวันจะเกิดอะไรสัก เดี๋ยวจะยันเราจะจะมันตั้งเยอะไปเราจะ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  ว่าจะได้จะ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 อิตสนโมจะอาสังเวปุสาวะหายตินาสังเสโมสังสมุนัส วันนั้นสัจจะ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  ศาสตร์เป็นกำไร ศาสตร์เป็นกำไรเทวะเทวะศาสตร์เทวะเป็นกำไรเทวะเป็นกำไรเทวะเป็นกำไร โอเค โอเค good good very good โอเคเอามาเมีย มานี่เมียภาษาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
อ่า
ที่รัก ที่รักอะ
ใช่ค่ะอ่าเปล่า
คืออะไร
เปล่า
กลาวเอามาไปเรียกไม่ได้เฮียโดนต่อยเอาอีกนักมวยด้วย หายแล้ว โอเค
ภาษาภาษาภาษาอังกฤษ
อ่านั่งขัดสมาธิเลยมาหลับตานะอีหนู วันนี้เองจะบินกลับถือว่าไอ้นี่ อืมมานั่งรอ ไม่ยอมกลับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลืมตาเด็ดขาดอันนี้ จังหวัดขอนแก่น ติดชัยภูมิหรือติดโคราช
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิอ่ะหลับตา ตานะพนมมือ อิซิวิโสวิสสโนทเวสโนมัสขวานโนโนทเวสโนจาตุมหาราชิกอยกของมันตอปตภูริโตเวสะภูสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตอรยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอรยันโตกายสันติมึงเงี้ยโดน หมดแล้วมั้ง
โชคดี
เออ
หมดแล้วละ
ไปแก้ให้ไหนมา
อ่าหลวงอ่าเป็นเป็นคน เป็นอ่าที่ขอนแก่นบ้านฝางค่ะ
อ๋อนานแล้วมั้งไหว
อ่าไปแก้ ตอน สิบสิบห้าปีย่างค่ะ
โอ้ไม่มีแล้วสบายแล้วถ้ามีมันจะชีวิตมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถือว่าเรามาเช็คดูว่าเฮ้ยมีหรือเปล่าดูคลิปเยอะประมาณนั้นอ่ะ ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยแม่งกูโดนหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
เออไม่มีนะไม่โดนนะ
ไม่แบบว่ายังเหลือหรือเปล่านะคะ
ไม่มี
เพราะว่า
ไม่โดนละ
ค่ะ
ถ้ามีร้องไปแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีมันจะเจ็บมากทรมานอยู่ไม่ได้
อ่า
นะ
ค่ะ
โอเคเทปพอย
ไม่ไม่ไม่
โอเคนะเดินทางปลอดภัย See you again เมื่อไหร่ไม่รู้
ไม้สวยเลยนะ
ไม่สวยไม่สวยน่ารัก See you again เมื่อไหร่ไม่รู้ ใช่ไหม อ่ะปิดเลยหนู